สนับสนุนโดยไอคอนสยามคุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของโลกออนไลน์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราไปแล้วค่ะแต่ว่าผลกระทบต่างๆที่มาจากโลกออนไลน์ตอนนี้ก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโดนบูลลี่ในโลกออนไลน์เรื่องของการโดนฉ้อโกงต่างๆนะคะหรือว่าในเรื่องของการที่โดนบัญชีม้า call center โทรมาระรานมากมายนะคะทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะมีวิธีช่วยแก้ปัญหาอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาพูดคุยกับเราค่ะ Talk Together คุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบว่าคนไทยนั้นเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์มาตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับโลกออนไลน์มากมายแต่อย่างที่เห็นว่าผลกระทบในปัจจุบันมีเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cyberbullying เรื่องของการโดนฉ้อโกงทางออนไลน์หรือว่า call center ที่ตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนักอยู่วันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีรับมือและแก้ปัญหาโดยภาครัฐอย่างไรนะคะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์อยู่กับเราในวันนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะท่าน จริงๆแล้วคนไทยหลายๆคนเนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์กันอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อๆมา อย่างแรกที่คนพูดถึงคือ
อ๋อ
cyberbullying การบูลลี่ทางโลกออนไลน์ การเข้าไปคอมเมนต์ว่าคนโน้นคนนี้ทั้งๆที่ตัวไม่เคยรู้จักกัน ทำให้เจ้าตัวนั้นเขาอาจจะรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมันอาจจะไปถึงขั้นที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าฆ่าตัวตายตามข่าวที่เราเคยเห็นกันมาอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรเหล่านี้ขนาดไหนคะ
มันก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะใช้ โซเชียลมีเดียนะในการ แสดงความคิดเห็นนะครับ ในหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเรื่องสร้างสรรค์กันแนะนำแหล่งท่องเที่ยวแนะนำสิ่งดีๆก็มี
อันนั้นดี
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่แบบบางทีก็ไปคอมเมนต์กันนะไปแซวกันไปโจมตีกันไปว่าร้ายกันก็มีเยอะนะครับทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีนะกระทบกระเทือนจิตใจกัน
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีก็ใช้ในการกลั่นแกล้งกันก็มีนะครับบางทีทะเลาะกันแล้วก็
อืม
ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยแหละในการโพสต์ข้อความที่แบบโจมตีกันทำร้ายกันซึ่งก็ทำให้
อืม
เด็กหลายคนเนี่ยเสียใจนะบางคนผมรู้จักเด็กบางคนเนี่ย ทะเลาะกันแล้วก็เอารูปเขาไปโพสต์ในทางเสียหายโจมตีกันจนเด็กบางคนต้องย้ายโรงเรียนหนีกันเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยมาก
ค่ะ ซึ่งเราก็เรียกได้ว่ามีการรณรงค์ในเรื่องนี้กันอยู่นะคะในการให้ความช่วยเหลือกันอยู่ว่าทำยังไงที่เราจะรับมือกับปัญหา Cyberbullying ได้ผู้ที่เขาอยู่ในโลกออนไลน์เขาควรจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงอะคะ
จริงๆผมว่าต้องสร้างภูมิต้านทานให้กับเด็กทุกคนนะให้รู้สึกว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องการมีการไปโพสต์ที่กระทบ ตัวเขานะเช่นเป็นอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
ตัดต่อบิดเบือนหรือเป็นรูปที่ลามกอนาจารอย่างเงี้ยนะฮะหรือไปว่าร้ายเขาเนี่ยจริงๆเราก็มีช่องทางในการ
ค่ะ
report นะครับไปที่ Facebook หรือ
อืม
IG ในการให้เขา take down หรือปิดกั้นได้นะถ้าเราได้เป็นผู้ได้รับผลกระทบ จากโพสต์เหล่านั้นนะครับ อีกเรื่องที่2ก็คือว่าเราก็ต้องปรึกษา ครูอาจารย์หรือว่าพ่อแม่อะไรว่าเอ้ยเราโดนเรื่องแบบนี้นะ
ผู้ใหญ่ ค่ะ
เขาก็จะได้ช่วยปรึกษาช่วยแก้ปัญหาให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในขณะเดียวกันคนที่โพสต์นะผมก็อยากจะเตือนไปถึงน้องๆนะครับ
ค่ะ
การที่เราจะโพสต์ไปใส่ร้ายใครหรือไป แสดงความคิดเห็นในเชิงลบไปว่าร้ายใครเนี่ยก็อยากให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันกระทบกับจิตใจของคนที่เขาโดนนะครับ
อืม
แล้วคนดูมันเยอะสมัยก่อนนี้เราพูดกัน 2-3 คนเราว่ากันเนี่ยมันก็จบที่ตรงที่เราว่ากันแต่พอโพสต์ไปในระบบโซเชียลมีเดียเนี่ยมันอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วทุกคนเห็นหมดเลยนะครับแล้วมันเอาออกก็ยากมันจะอยู่กันยาวนานแล้วก็จะทำร้ายจิตใจคนอย่างต่อเนื่องไปเลยนะครับก็อยากให้ระมัดระวังด้วยและอาจจะส่งผลกระทบเรื่องกฎหมายด้วยนะครับเพราะถ้าเป็นเรื่อง
ใช่ๆ ค่ะ อืม อายังไงคะ
หมิ่นประมาทหรือว่าเป็นผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะเป็น fake news ไปอะไรก็จะมีความผิดอีก นะครับก็อยากให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
อืมนะคะซึ่งตอนนี้อย่างที่เราบอกว่าพอมีคนบุลลีกันทางโลกออนไลน์เยอะขึ้นเนี่ยเริ่มมีคนที่จะบอกว่าให้หยุดได้แล้วรณรงค์ให้หยุดนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันอันตรายตามมานะคะแล้วก็เขาก็จะไปช่วยกันช่วยเหลือกับคนที่โดนบุลลีกันมากขึ้นด้วยทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของ call center ที่ตอนนี้ระบาดหนัก call center ที่โทรศัพท์มาหลอกเราเนี่ยค่ะหลอกให้ลงทุนก็ยังมีนะคะหลอกให้กู้เงินก็ยังมี
ครับ
ตรงนี้เนี่ยปัญหาการระบาดของ call center แบบนี้นี่เราจะทำยังไงดีคะเนี่ย
นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะผมก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนมีคนมาร้องเรียนเยอะมากเลยบางคนโดนหลอก
ร้องเรียนผ่านทางนี้ด้วยนะคะ
บางคน หลักล้านเลยนะครับผมก็ที่โอนเงินไปก็เป็นเสียดายเงินนะและสงสารเขามากเลยนี่เราก็พยายามให้เจ้าที่ตำรวจเร่งดำเนินคดีนะเร่งสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำผิดแล้วตามเงินคืนมาให้ได้แต่กระบวนการก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เขาก็รู้ว่าถ้าอยู่ในเมืองไทยก็โดนจับใช่ไหมเขาก็จะไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละเพราะว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราตามไปจับก็ยาก
ค่ะ
นะครับก็จับได้บ้างแต่ว่า กระบวนการใหญ่ๆก็ยังอยู่นะครับวันนี้ผมก็แก้ปัญหาด้วยการหนึ่งก็คือต้องเตือนประชาชน ว่าอย่าไปเชื่อนะครับเวลามีใครโทรมาแบบนี้สองก็คือดูที่เบอร์ที่โทรด้วยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าโทรมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต VoIP เนี่ยมันจะขึ้นเป็นผมก็ประสานกสทช.แล้วว่าให้บอกให้ผู้บริการทั้งหมดต้องขึ้นเบอร์เป็นเบอร์มีเครื่องหมายบวกข้างหน้าแล้วก็มีเลขรหัสประเทศ
ค่ะ
เลขก็จะยาวๆนะเป็นเบอร์แปลกๆ
ใช่ แล้วมันก็จะขึ้นในโทรศัพท์เราว่ามาจากประเทศอะไร
ซึ่งจะทำให้เรารู้เนี่ยเบอร์แบบนี้คือเป็นเบอร์ที่มาจากต่างประเทศก็ถ้าไม่จำเป็นไม่มีญาติอยู่ต่างประเทศก็อย่าไปรับนะน่าจะเป็นการหลอกลวงแน่นอน
ค่ะ <chuckles>
แล้วเรื่องที่2ก็คือก็ต้องเตือนที่ระบบธนาคารด้วยนะครับว่าต้องพยายามแก้ปัญหาว่าอย่าให้มีการใช้บัญชีปลอมเรื่องบัญชีม้านะฮะเนี่ยอันนี้ก็ต้องพยายาม
ค่ะ
พูดคุยธนาคารแล้วก็ แล้วก็ให้ธนาคารช่วยแจ้งเตือนด้วยก่อนโอนเงินน่ะ ทุกแอปพลิเคชัน mobile banking ต่างๆเนี่ยอยากให้มีคำเตือน ว่าเนี่ยให้ระวังมิจฉาชีพรูปแบบต่างๆก่อนโอนเงินเขาจะได้ฉุกคิดก่อนโอนเงินว่าเอ้ยเราโดนแบบนี้นี่เราก็เลยจะได้เวลากดไปที่มือถือที่โอนเงินจะได้หยุดก่อนหยุดคิดและได้เลิกโอนเงินนะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่พยายามทำอยู่
อืม นะคะก็อย่างที่บอกว่าเราต้องเตือนประชาชนด้วยเตือนประชาชนด้วยว่าอย่าเชื่ออย่าคุยอย่าโอน
ผมต้องยอมรับก่อนนะว่าระบบ การสื่อสารในประเทศเราเนี่ยเป็นระบบเปิดเราให้สิทธิเสรีภาพประชาชนในการส่งข้อความในการโทรหากันคือผมไปบล็อกไม่ได้นะรัฐบาลอยู่ดีไปบล็อกว่าห้ามเบอร์โทรนี้ห้ามคนนี้โทรหากันมันทำไม่ได้ด้วยระบบเราก็ต้องใช้ภูมิต้านทานเราแล้วต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ทีนี้ทางกระทรวงมีข้อแนะนำอะไรไปกับประชาชนบ้างไหมคะว่าถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยเราจะร้องเรียนมาทางไหนอย่างไรบ้าง
คือตอนนี้กระทรวงก็มีหน่วยงานที่เรียกว่า ETDA นะครับ
ค่ะ
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมก็มอบหมายให้เป็นหน่วยงานหลักในการ รับเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนผ่านระบบโทรศัพท์ 1212 แล้วก็มี Facebook ผ่านระบบ ออนไลน์ก็ได้นะร้องเรียนซึ่งถ้าเป็นเรื่องที่เป็นถึงขั้นคดีความว่ามีการดำเนินคดีเราก็ช่วยประสานต่อไปทางเจ้าที่ตำรวจให้หรือบางเรื่องเป็นแค่ประสานงานเพื่อ ปิดกั้นหรือว่า เยียวยาแก้ไขเราก็จะช่วยดูเรื่องให้นะครับเป็น center ที่ดูเรื่องนี้ซึ่ง
ค่ะ
1212 นี่ก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่เราจะเอาไว้ใช้แก้ปัญหาออนไลน์ทั้งหมดครับ
อืมอืมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
ครับและที่สำคัญผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือต้องสร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ให้ประชาชนเนี่ยมีภูมิต้านทานนะครับมีความรอบรู้เท่าทันภัยจากโลกออนไลน์ผมก็เลยตั้งโครงการที่เรียกว่า White Social Media หรือว่าโซเชียลมีเดียสีขาวนะครับคือให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำให้การใช้งานโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ทั้งหมด มีความปลอดภัย แล้วก็ไม่เป็นภัยต่อผู้อื่นนะฮะและตัวเองก็ต้องปลอดภัยจากโซเชียลมีเดียด้วยนะเรียก White Social นะครับที่ผมตั้งโครงการขึ้นมาซึ่งจะเป็นการให้ความรู้ประชาชนพยายาม ให้ประชาชนเข้าใจ ภัยในรูปแบบต่างๆในโลกโซเชียลนะครับ และจะได้ป้องกันตัวเองได้แล้วก็ไม่ไปทำปัญหาให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
อืมซึ่งโครงการนี้เนี่ยประชาชนจะเข้าร่วมได้ยังไงคะจะได้ความรู้จะได้ความเข้าใจในเรื่องการป้องกันตนเองได้ยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นที่โครงการช่วงแรกจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับผมจะให้เป็นทำคลิปทำ
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆลงไปในผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็สื่อทีวีเนี่ยนะฮะให้ประชาชนได้เกิดความรับรู้เรื่อง ภัยรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ให้เข้าใจว่าโลกออนไลน์นะโซเชียลมีเดีย Facebook ต่างๆเนี่ยเห็นชื่อ ดังนั้นเนี่ยที่คุณเห็นน่ะหรือติดต่อคุณมาในชื่ออะไรต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับเพราะว่าบัญชีที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่ตัวจริง
อืม
ของคนที่คุณรู้จักจริงๆก็ได้นะครับเราให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้แล้วก็เวลาถ้ามีปัญหาเรื่องมาหลอกลวงมา ให้เราต้องโอนเงินหรือมาทำความเสียหายเราก็ต้องระมัดระวังนะอย่าเชื่ออย่าโอนเงินนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายาม
อืม
สร้างการรับรู้ รวมถึงการเตือนน้องๆเยาวชนนะครับเรื่องการโซเชียลบูลลี่ด้วยเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
ก็เป็นปัญหาใหญ่ของเด็กวัยรุ่นที่โดนกลั่นแกล้งกันในโลกโซเชียลออนไลน์มากนะครับ
นะคะซึ่งทั้งหมดนี้จะมีอยู่ในโครงการที่ทางกระทรวงดิจิทัลเนี่ยได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจทั้งกับน้องๆวัยรุ่นแล้วก็ประชาชนต่างๆนะคะว่าเราเองเนี่ยต้องมีภูมิคุ้มกัน
ครับ
ที่ตัวเราเองนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อสำหรับแก๊งมิจฉาชีพอีกต่อไป
ถูกต้องเลยครับ
นะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะก็มีนโยบายต่างๆส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนคนไทยนั้นได้มีภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่โดนหลอกจะได้ไม่โดนฉ้อโกงอีกต่อไปในโลกของออนไลน์ประชาชนก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเราต้องรู้เท่าทันโลกออนไลน์รู้เท่าทันในการฉ้อโกงในรูปแบบต่างๆถึงจะทำให้เราสามารถรอดพ้นจากการโดนฉ้อโกงได้นะคะและทั้งหมดนี้คือสาระดีๆที่ทางรายการ Talk Today นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา 14 นาฬิกาที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD 36 วันนี้ก่อนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ